หนึ่งร้อยปีต่อมา ได้มีธิดาสองคนถือกำเนิดขึ้นกลายเป็นมนุษย์ หนึ่งในนั้นมีชื่อว่าธิดาอัคคีและธิดาเนตรนารี มีคลื่นพลังสองสีคือ สีแดงและสีชมพู เป็นคลื่นพลังที่มหัศจรรย์มาก เพราะเราเคยเห็นเพียงแค่สองครั้งคือ ตอนที่โอรสบัวสวรรค์และโอรสเทพาจันทร์ถือกำเนิดขึ้นเป็นมนุษย์ ตอนนั้นก็มีคลื่นพลังสองสีเช่นเดียวกัน คือสีฟ้าและสีทะเล หรือว่าคนที่ใช่จะมาถึงแล้ว จากนั้นพระจินตานศรียตะก็พูดกับพระจินตานเกษรีว่า คงถึงเวลาแล้วสินะ ที่คนที่ใช่ของทั้งคู่จะมาบรรจบกัน พระจินตานเกษรีได้พูดตอบออกไปว่า ก็คงใช่ แต่เราจะทำยังไงเพื่อให้ทั้งสองได้อยู่ด้วยกัน จากนั้นพวกเขาก็สนทนากัน พระจินตานเกษรีได้พูดขึ้นว่า ข้าว่าแบบนี้น่าจะดี พระจินตานพูดตอบ แบบไหนงั้นหรือ พระจินตานเกษียตะพูดอีกว่า ก็แบบว่าพวกเราก็จับคู่พวกเขา พระจินตานตอบ พระจินตานเกษรีตอบไปอย่างงงๆว่า แบบมั่นหมายงันกันงั้นหรือ พระจินตานศรียตะก็พูดออกไปว่า ใช่ เราก็มั่นหมายพวกเขา ถ้าอัคคีครบอายุสามพันปีเมื่อไหร่ ก็จัดงานอภิเษกให้พวกเขา แต่ถ้า พระจินตานเกษรีได้พูดว่า แต่ถ้าหากเขาทั้งสองไม่ได้รักกันล่ะ มันก็จะไม่ยุติธรรมต่อทั้งฝ่ายนะ พระจินตานเกษรีเกษรีก็พูดคิดว่า ศรียตะก็พูดขึ้นว่า รักสิ ทำไมจะไม่รัก แต่นางอาจจะต้องผ่านบททดสอบหัวใจของนางเสียก่อน ว่านางรักบัวสวรรค์ได้ ว่าว่านางรักบัวสวรรค์จริงๆ นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ ถึงต้องจัดงานอภิเษก เพราะกว่านางจะครบอายุสามพันปีก็อีกยาวไกล พระจินตานเกษรีก็พูดอย่างถูกใจออกไปว่า อ๋อ ข้าเข้าใจแล้ว งั้นก็พาอัคคีกับเนตรนารีไปแต่งตัวซะ ชุดนี้ดูท่ามันจะเก่ามากแล้ว พระจินตานเกษียตะก็พูดว่า ก็ได้ งั้นข้าไปก่อนนะ